ที่ร้านเป็นธุรกิจครอบครัว มีคุณแม่คุณยาย แล้วก็คุณนา แล้วก็ทีมงานครับที่ดูแลในเรื่องของการทำอาหาร แล้วก็ดูแลลูกค้าตั้งต้นวัตถุดิบ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใส่แว่นหรือว่าไม่ได้มองได้ชัดเจนอะไรเงี้ยเขาก็จะจำไม่ได้ว่านี่คือเกลือนี่คือน้ำตาล หรือว่านี่คือซีอิ๊วขาว นี่คือซอสปรุงรสนี่คือเครื่องปรุงอะไร ก็จะจำไม่ได้พอการจำไม่ได้ปุ๊บว่ามันคืออะไร มันก็ทำให้ทุกอย่างก็จะเริ่มรวมแบบเป็นโดมิโนไปเลย ก็พูดว่าทำไมแค่นี้มองไม่เห็น นี่ไม่เห็นจริงๆหรือเปล่า เราพูดออกไปโดยที่เราไม่ได้คิด มันทำให้คุณแม่ทำให้คุณน้ารู้สึกน้อยใจรู้สึกเสียใจ ต้องบอกก่อนว่าผมเรียนมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ แล้วก็หลังจากที่เรียนจบปุ๊บก็ไปทำงานในต่างประเทศเลย การใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่ก็น้อย เราก็เลยจะไม่รู้ว่าในแต่ละการเติบโตของช่วงชีวิตคุณแม่ในช่วงนั้นที่เราหายไปเป็นยังไงบ้าง แล้วหลังจากกลับมาเรารู้เลยว่าคุณแม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงไป สายตาเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ เป็นสิ่งแรกๆที่เรารู้เลยว่าคุณแม่ไม่เหมือนเดิม คุณแม่จะเซาซีเรามากขึ้นในเรื่องของการถามว่าตัวนี้อ่านว่าอะไร ฉลากเป็นยังไง แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่มีตัวอักษรที่เล็กลงอะไรเงี้ยเขาก็จะอ่านไม่ค่อยเห็น เขาก็จะเซาซีอ่านให้หน่อยดูให้หน่อย การมองที่ต่างๆ การเดินอะไรเงี้ยก็จะพลาดไปหมด แล้วพอมันมองไม่เห็นบ่อยๆเข้า มันก็ทำให้เราเริ่มมีอารมณ์หงุดหงิด ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใส่แว่นเขาก็จะจำไม่ได้ว่านี่คือเกลือ นี่คือน้ำตาล หรือว่านี่คือเครื่องปรุงอะไร แล้วมันบ่อยๆ ครั้งบวกกับระยะเวลาที่เข้ามากระชั้นชิดด้วยในระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัดแล้วต้องการความรวดเร็ว มันก็เลยเกิดอารมณ์ขึ้นมา
มันปวดหัวมากมันคือมันเป็นแรงกดดันเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยเรากดดันทางนู้นก็กดดันเราทิ้งทางนี้ก็กดดันเราทิ้งเราก็แว่นก็อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพอดีใส่แว่นแล้วก็มองไม่เห็นอีกอย่างเงี้ย
โอ้โหจีปี๊ดเหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยกดดันในครัวหนึ่งอาหารไม่ต้องเร็วต้องอะไรใช่ไหมฮะแล้วมาโดนคำพูดอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีวิบนะฮะมันปี๊ดเหมือนกันนะคะบางทีเราก็สวนเธอต้องมาเป็นฉันมาเข้าไปอยู่ในตัวฉันแล้วเธอจะรู้แล้วความรู้สึกฉันมันเป็นยังไงฉันไม่ได้แกล้งใครอยากจะมาแกล้งมันมองไม่เห็นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง
จนวันหนึ่งผมก็ขับรถไปตลาดในเวลากลางคืนไฟมันเยอะมากก็รู้สึกว่าสายตาเรามองไม่ชัดมันพร่าไปหมดเลยไฟมันมองเป็นภาพเบลอไปหมดเราก็เลยนึกถึงคำที่คุณแม่คุณน้าอะไรเงี้ยพูดเลยครับว่าทำไมแก่บ้างให้มันรู้ไปแล้วก็อยากให้เป็นอย่างที่เขาเป็นบ้างเราจะได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง ก็การแก้ปัญหาของผมเลยก็คือศึกษาว่าคุณแม่กับคุณน้ามีปัญหาเรื่องของการภาวะสายตายาวมองไม่ชัดเราก็เลยต้องขยายตัวอักษรที่มันเล็กให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้คุณแม่กับคุณน้ามองได้ชัดขึ้น ปรับมุมมองต่างๆให้มันเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะในเรื่องของแสงสว่างต่างๆเรื่องของแว่นที่จะต้องตัดเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นเหมือนปัจจัยหลักเลยที่เขาต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่เขาจะได้หยิบจับได้ตลอดเวลาเวลาเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เรามีความสุขมากขึ้นนะมีความสุขมากขึ้นที่ลูกเข้าใจ แล้วก็คุยกันได้ในหลายๆเรื่องเมื่อก่อนจะเดินหนีบ่อยเดี๋ยวนี้ก็พยายามไม่เดินหนีก็มีอะไรก็พูดกันดีกว่าการไม่พูดกันมันทำให้เรา มีปัญหา
ก็จากปัญหาต่างๆมันก็เหมือนเริ่มคลี่คลายลงครับความรู้สึกของคุณแม่กับคุณน้าก็เริ่มดีขึ้นพอ ท่านทั้งสองมีอารมณ์ที่ดีขึ้นมวลความสุขภายในร้านมันก็เพิ่มมากขึ้นทีมงานภายในครัวน้องๆทุกคนที่อยู่ทำงานด้วยก็รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นต่อให้เรามองเห็นไม่เหมือนกันแต่ว่าเราก็เข้าใจกันได้ครับ